จอมโจรคิดหรือคุรุบะไคโตะที่สวมชุดขาวเด่นสะดุดตา มีความสามารถรอบด้านหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆในโคนัน 5 Fact เดอะซีรีส์วันนี้เราอยากพาทุกคน ไปทำความรู้จักกับจอมโจรผู้นี้ให้มากขึ้นกัน 10. ตัวจริงของจอมโจรคิด ตัวจริงของหัวขโมยใต้แสงจันทร์หรือจอมโจรคิดก็คือคุรุบะไคโตะ เด็กหนุ่มอายุ 17 ปีคนนี้ ชื่อของเขามีความหมายตรงๆว่าว่าว และยังไปพ้องเสียงกับคำว่าไคโตะในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าโจรได้อีกด้วย 9. พ่อและแม่ก็เป็นหัวขโมยชื่อดัง พ่อแม่ของไคโตะต่างก็เป็นจอมโจรชื่อดังกันทั้งคู่อันนั้นก็คือคุรุบะโทอิจิ นักมายากลชื่อดังและเป็นจอมโจรคิดรุ่นแรกกับจิคาเงะที่เคยโด่งดังในฐานะโจรสาว 20 หน้าที่มีฉายาว่าแฟนทอมเลดี้ 8. จุดอ่อนของเขาคือปลาไคโตะเป็นเด็กหนุ่มที่มี IQ สูงถึง 400 และถนัดเล่นไพ่ มายากลเล่นกีฬาเก่งมากโดยเฉพาะสกี แต่ดันไม่ถนัดสเก็ตน้ำแข็งซะงั้น และเกลียดปลาทุกชนิด ไม่ว่าจะแบบเป็นหรือตาย 7. ต้นแบบของจอมโจรคิดคืออาเซนลูแปง อาจารย์โกโชอธิบายลักษณะของจอมโจรคิดไว้ว่า เวบไปเวบมาหาตัวจับยากห้าวหาญไม่มีใครเปรียบหน้าตาหล่อเหลา หรือก็คือลูแปงนั่นแหละครับแล้วก็ต้องเจ้าเล่ห์ด้วยนะ 6. เป็นคนที่รู้ความลับของโคนัน อาจารย์โกโชบอกว่าในเรื่องโคนัน มีเพียง 10 คนเท่านั้นที่รู้ว่าคุโดชินิจิคือเอโดงาวะโคนัน และจอมโจรคิดก็เป็นหนึ่งในนั้นจากการแอบดักฟังโคนันโทรคุยกับด็อกเตอร์อากาสะ ในโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 3 5. จอมโจรคิดถูกวาดขึ้นมาก่อนโคนัน อาจารย์โกโช วาดเรื่องจอมโจรคิดมาก่อนโคนัน แต่ใช้เวลาเป็น10 ปีกว่าจะมีออกมาเล่มหนึ่งจากเล่มแรกลายเส้นจะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนมากเพราะจอมโจรคิดเล่ม1และ2ออกปีค.ศ. 1988 เล่ม3ออกปี 1994 เล่ม4ออกปี 2007 ล่าสุดอีก10 ปีต่อมาเล่ม5ถึงได้ออกวางแผงปี 2017 เรียกได้ว่านานจนคนอ่านลืม 4. เป็นคู่ปรับตลอดกาลของยอดนักสืบจิ๋ว ตอนเขียนโคนันอาจารย์โกโชคิดเอาไว้ว่า น่าจะมีตัวละครแบบจอมโจรพันหน้ามาเป็นคู่แข่งกับโคนันบ้างแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เคยวาดตัวละครแบบนี้ไว้นานแล้วเลยหยิบเอามาใช้จนชื่อเสียงของจอมโจรคิดโด่งดังเป็นพลุแตกไม่แพ้โคนันเลยแหละครับ 3. หวานใจของจอมโจรคิด ความรักของคุโรบะไคโตะก็เหมือนไทม์ไลน์ของพระเอกนางเอกของยอดนักสืบจิ๋วโคนัน นั่นก็คือรักกันแบบ friend zone รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก สาวคนนั้นก็คือ นากาโมริ อาโอโกะ ลูกสาวคนเดียวของสารวัตรนากาโมริกินโซ ตำรวจผู้ที่รับผิดชอบคดีของจอมโจรคิด และต้องการที่จะจับคิดให้ได้ 2. เกือบจะโดนจับหลายครั้งแล้ว ถึงในเรื่องโคนัน จอมโจรคิดจะดูเคร่งขรึมและเท่เอามากๆ จนมีแฟนคลับหลงรักมากมาย แต่บุคลิกตัวจริงของเขาในการ์ตูนเรื่องจอมโจรอัจฉริยะ เขาเป็นคนตลก ทะเล้นทะลึ่ง ยี่ยวนกวนประสาท ซุ่มซ่าม และทำงานผิดพลาดบ่อยๆ จนเกือบจะโดนจับได้หลายครั้ง แต่ยังดีที่เขามีความสามารถในการแถเอาตัวรอดไปได้ทุกครั้ง อันดับที่ 1 จอมโจรคิดขโมยของมีค่าไปแล้วมากกว่า 30,000 ล้านเยน ตามรายงานของตำรวจในโคนันเดอะมูฟวี่3 ปริศนาพ่อมดคนสุดท้ายแห่งศตวรรษ รวมผลงานของจอมโจรคิดตั้งแต่รุ่นแรก จอมโจรคิดเคยก่อคดีรวมทั้งสิ้น 134 คดี รวมอัญมณีที่ขโมยไปได้ 152 รายการ คิดเป็นมูลค่า 38,725 ล้านเยน ก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดซับแนวให้เราด้วย เพื่อจะไม่พลาดหลากคอนเทนต์ cool ๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ